งานวัดคึกคัก เหล่าชาวบ้านมุงดูวัตถุโบราณล้ำค่า แต่ท่ามกลางผู้คน ทอง สุนัขไทยหลังอานผสมสีน้ำตาล มีแผลเป็นที่หน้าผาก กลับจ้องมองความว่างเปล่าอย่างไม่ลดละ สายตาฉลาดเฉลียวของมัน ราวกับเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครรับรู้ได้ จู่ๆ มีเงาตะคุ่ม พยายามจะขโมยสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน นอกจากทอง ทันใดนั้นเอง ทองก็พุ่งเข้าใส่อากาศอย่างบ้าคลั่ง มันเห่าหอน กัดข่วน สิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยพลังเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ ขโมยที่ล่องหนก็ปรากฏตัวขึ้น ชัดเจนต่อหน้าทุกคน ความตื่นตะลึงแผ่ซ่านไปทั่ว ชั่ววินาทีนั้น ทุกคนเข้าใจ ทองไม่ได้แค่หมาจรจัด แต่มันคือผู้พิทักษ์แห่งวัด ด้วยพลังพิเศษในการมองเห็นสิ่งที่ถูกซ่อนเร้น ทองปกป้องสมบัติของแผ่นดินด้วยชีวิต เป็นความซาบซึ้งใจเกินบรรยายที่ฮีโร่ตัวน้อยช่วยกู้วิกฤตนี้ไว้ได้